สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักครับ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับจ๊ะเอ๋ Channel ในสวนน้อยๆปลูกร้อยอย่างทำกินทำขายบ้านๆท่องเที่ยวบ้านๆกับช่อง YouTube ของจ๊ะเอ๋ Channel นะครับ คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมต้นผักหวานป่านะครับ ที่ผมปลูกไว้ในสวนน้อยๆปลูกร้อยอย่างนะครับ มีพื้นที่ไม่ถึงไร่นะครับ ก็ทำสวนน้อยๆปลูกร้อยอย่าง ก็ปลูกสวนผสมผสานครับ ผักหวานป่านี่ผมปลูกใต้ต้นลานก็มีนะ นี่ต้นใต้ต้นลานอยู่ที่ท้ายไร่นะครับ มีพื้นที่อยู่แค่ประมาณ3งานนะครับ พื้นที่ว่างๆ งามดีนะผักหวานจริงๆแล้วธรรมชาตินะครับก็อยู่ใต้ร่มไม้นะครับ หลากหลายสายพันธุ์นะครับ อยู่ในป่าในดงเนาะเพราะก็ไม่จำเป็นว่าต้องปลูกใต้ต้นอะไรนะ ว่าแต่เป็นร่มไม้นะครับ อยู่ในป่าในเขานะครับ ผสมผสานกันไปเขาขึ้นได้หมดนะครับ ผมเนี่ยขึ้นได้หมดเลยนะครับ ต้นนี้ก็สูงเลยหัวผมแล้วนะครับ อยู่ใต้ต้นลานครับทุกคน เดี๋ยวดูต้นต่อไปกันนะครับ ต้นมะขามเทศนะครับ นี่เป็นมะขามเทศพันธุ์เกษตรนะครับ ฝักใหญ่นะครับ นี่ไอ้ต้นนี้ปลูกได้ประมาณ3ปีนะครับ เก็บผลผลิตได้แล้วนี่สูงประมาณเอวผมละต้นนี้นะไอ้ต้นนี้สูงจะเท่าอกผมละใต้ต้นมะขามเทศครับ มะขามเทศเป็นพืชตระกูลถั่วนะครับ ในหลักการของไร่ผักหวานป่าครูแดงเงินล้านนะครับ แหล่งเรียนรู้วิสาหกิจชุมชนตำบลน้ำสุดอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีครับเนี่ยใบมะขามเทศที่ร่วงลงมานะครับ ก็จะคล้ายๆใบก้ามปูนะครับ ย่อยสลายแล้วก็ทำให้ดินอุดมสมบูรณ์อย่างยั่งยืนนะครับ ผมซากพืชซากสัตว์นะครับ นี่มาดูใต้ต้นมะขามเทศก็จะงามประมาณนี้นะครับ ผมงามทุกต้นเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูต้นมะขามนะครับ นี่ที่ท้ายไร่ผมก็ปลูกมะขามใหญ่มาก ใหญ่มากนี่ครับมะขามต้นมะขามต้นนี้ผมก็ปลูกไว้นะ ตั้งแต่เขื่อนป่าสักสร้างใหม่ๆครับผมหลายสิบปีมาก ผมมาปลูกผักหวานต้นนี้ได้ประมาณ3ปีดูดิ3ปี ได้เก็บกินแล้วนะครับ นี่เพาะเมล็ดนะครับ เพราะว่าจะมีรากแก้วทำให้เขาแข็งแรงมาก ต้นแข็งแรงมาก ถ้ากิ่งตอนก็ได้ไม่ได้นะครับ ผมแต่เขาไม่แข็งแรงเท่ารากแก้วหรอก ระบบรากแก้วเขานี่จะยึดลำต้นให้แข็งแรงนะครับ ดูแต่ต้นตั้งตรงจ้ะนี่แค่3ปีนะถ้า5ปีขึ้นไปเนาะก็จะแข็งแรงกว่านี้นะเดี๋ยวไปดูต้น5ปีนะครับ ต้น5ปี ต้นนี้5ปีนะครับผม5ปีเขาก็จะมียอดที่ใหญ่สมบูรณ์มากครับทุกคนดูเนี้ยอวบมากเลยอะนะอวบมาก เนี่ยต้นประมาณนิ้วโป้เลยนะ 5 ปี นะครับ ข้างล่างก็จะเริ่มใหญ่กว่านิ้วโป้แล้วนะครับผม ต้นนะครับ มีรากแก้ว อันนี้ได้พันธุ์มาจากลพบุรีนะครับผม พอดีไปเที่ยวงานทุ่งทานตะวันนะครับ วัดเขาจีนแลนะครับเขาขายต้นละ25 บาท ผมก็ซื้อมานะครับ ลองเอามาปลูกนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกนะครับ ว่าปลูกได้ต้นอะไรอีกนะครับผม ต้นนี้ก็จะเป็นต้นขนุนครับทุกคน ขนุนนะครับ สูงประมาณ 3-4 เมตรแล้ว นะ นี่ ยอดงามมากเลยอะ อวบจริงครับผม สูงประมาณ จะเอวผมแล้วนะเนี่ย ใบ งามจ้ะ ครับ มีใบมะขงมะขามนะครับใต้ต้นมะขามต้นขนุนนะครับ ผมปลูกผสมผสานกันนะครับผม นี่ แม้กระทั่งต้นมะพร้าวก็ยัง <laughs> นะนี่เป็นมะพร้าวน้ำหอม มาดูเนี่ย ใบใหญ่มากทุกคน ใบใหญ่มาก นี่ใต้ต้นมะพร้าวน้ำหอมต้นนี้นะ ครับ ใบใหญ่มากเลย ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับผม ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เจเอ Channel ในสวนน้อยๆปลูกร้อยอย่างทำกินทำขายบ้านๆท่องเที่ยวบ้างกับเจเอ Channel นะครับ โชคดีเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ